สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะฮะต้นที่ ต้นด่างนะครับแต่ออกมาเป็นลูกเขียวนะฮะนี่ก็คือ ออกหน่อเป็น นะครับ ใบเขียวนะฮะแต่ต้นแม่เขานะฮะดูต้นแม่เขา ต้นแม่เขาเป็นต้นด่างนะครับ นี่นะครับ ด่าง ดูใบเขานะ เนี่ยใบข้างบนก็ด่างนะครับ ดูแต่กาบก็ได้ครับอ่าดูกาบดูกาบข้างล่างเลยอะเป็นเส้นๆเนี้ย นี่คือด่างนะครับนี่ นี่คือด่างนะครับนี่ อ่าดูข้างๆครับดูข้างๆ นี่นะ ด่างนะครับแต่ว่า ลูก ออกมาเป็นตานีเขียวแม่ด่างนะครับนี่ฮะ ถามว่ามีราคาไหม มีครับมีราคาในใจอยู่แล้ว นะครับ มีแล้วก็ต้นนี้ก็มีโอกาสที่จะออกเป็นอ่า ลูกเขียวนะฮะเพราะว่าแม่เขาด่างนะครับนี่ครับด่างแต่เส้นเลยนะ นี่นะครับ ดูด้วยนะดูดู ดูลูกเขานะฮะ นี่นะ ด่างนะครับ แต่ว่า หน่อนี้ หน่อเขียวนะครับ แม่ด่างลูกเขียวครับ แปลกไหมฮะทุกผู้ชม แปลกแต่จริงนะจ๊ะ